สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว หัวเชื้อแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่ อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อที่2นะครับ ในการรีวิว ก็ให้ดูนะครับนี่ ตาไฟขาว ปี 33เดือน9 64นะครับ ก็คลิปแรก รู้สึกจะประมาณ4-5 ปีแหละ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ชมกันนะครับ ว่ามีไฟหรือเปล่าเพราะจอดนานมาก ครับก็นี่นะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูนะครับว่าติดหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ ไม่มีไฟเลยนะ โอเค เดี๋ยวลองไปเติมน้ำยากัน โอเคครับหลังจากสตาร์ทเนาะก็ไม่ติดนะครับแบตหมดเกลี้ยงเลย ก็ลองแกะสินค้าให้ดูว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็เติมให้ดูกัน นี่นะครับแกะออกนะครับ ก็มีของ3รายการในกล่อง อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ นี่เนาะ หลักๆเลยก็ ดูตรงนี้นะครับนี่เนาะ แบตเตอรี่ไม่เกิน100 แอมป์ ใช้ช่องละ544นี่นะครับ ก็ แบตบางทีจะมีฝาปิดตรงนี้เนาะเราแรกเราออกได้ แล้วก็ปิดฝาเติม โอเคลองเติมนะครับ นี่นะครับก็จะเหลือประมาณนี้เนาะก็ซอยจากหน่อยก็ได้ ครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จริงๆก็ต้องเอาไปชาร์จเนาะแต่ทีนี้ผมใช้โดยการสตาร์ทเอาเนาะเดี๋ยวจำสตาร์ทเอา ก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับว่า ใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าแบตไฟมันเกลี้ยงเลยจากที่ผมต้นคลิปเนาะแล้วผมก็จะมีคลิปเทียบอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปของแบรนด์สีเขียว ก็อันนี้ก็เอามาให้ไปเทียบไปดูกัน ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านนะครับ ที่ส่งสินค้าให้เรารับชมกัน แล้วก็หากใครสนใจสั่งซื้อก็กดสั่งในตะกร้าในคลิปได้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ